สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องเพลงที่เกี่ยวกับการเมืองการสื่อสารกันนะคะ
คนจนจนก็คนทั่วไปประชาธิปไตยสร้างจากประชาชนอย่าตีราคาเพียงแค่เงินตราแจกคนซื้อสิทธิ์ขายเสียงเพียงเพราะว่าความยากจนอนาคตมืดมนลูกหลานเราบรรลัย ประเทศชาติล่มจมประชานาตรมอนาคตมืดมัว ชีวิตของเด็กๆทั่วทั้งแผ่นดินไทยต้องไร้การศึกษา ก็ลูกหลานทั้งนั้นที่ขายแรงงานหนักจนเกินกายา เพียงก็คิดกันว่าเขาแจกเงินเชิญไปเลือกผู้แทน คนจนไม่ใช่คนโง่ผู้แทนพุงโตแหกตาประชาชนใช้เงินมาติดสินบนแล้วหลอกคนจนว่าประชาธิปไตยเห็นไหมล่ะ เชื่อเขามากไม่ได้หรอกพวกนี้ ประเทศกำลังพัฒนาจะเลือกใครมาควรต้องมีเป้าหมายผู้แทนบางคนมักใหญ่มุ่งเอากำไรเมื่อใดเข้าในสภา แย่งเป็นรัฐมนตรีทำตัวบาดเสมีให้เห็นอยู่เต็มตา มันดูถูกชาวประชาถือว่ารวยรวยไหมครับสอสอ รวยสิ คนจนไม่ใช่คนโง่ผู้แทนพุงโตแหกตาประชาชนล้างบางกันดูสักคนขอแรงคนจนช่วยเป็นคนล้างบาง
โดยที่มาของเพลงนี้นะคะ เป็นเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ เป็นเหตุการณ์ที่ประชาชนเคลื่อนไหวประท้วงรัฐบาลครั้งสำคัญครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมือง ที่มีพลเอกสุจินดา คราประยูร เป็นนายกรัฐมนตรีและต่อต้านการสืบทอดของ คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ ซึ่งเป็นการรัฐประหารรัฐบาลพลเอกชาติชาย เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จึงนำไปสู่เหตุการณ์ปราบปรามและปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารกับประชาชนผู้ชุมนุม มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก
ความหมายของเพลงในแต่ละวรรค คนจนจนก็คนทั่วไป ประชาธิปไตยสร้างจากประชาชน อย่าตีราคาเพียงแค่เงินตราแจกคน ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเพียงเพราะว่าความยากจน อนาคตมืดมนลูกหลานเราบรรลัย ประโยคนี้ให้เห็นถึง นักการเมืองนั้นมองประชาชนเป็นคนจน หากนำเงินไปแจกประชาชนก็จะยอมรับและทำตามที่นักการเมืองต้องการที่จะชนะในการเลือกตั้ง ประเทศชาติล่มจม ประชาหน้าตรม อนาคตมืดมัว ชีวิตของเด็กๆทั่วทั้งแผ่นดินไทยต้องไร้การศึกษา ก็ลูกหลานทั้งนั้น ที่ขายแรงงานหนักจนเกินกายา เพียงเพราะคิดกันว่าเขาแจกเงินเชิญไปเลือกผู้แทน ประชาชนและเด็กทั่วทั้งประเทศต้องล่มจมและไร้การศึกษาเพียงเพราะเห็นแก่เงินมากกว่าอนาคตของตัวเอง
คนจนไม่ใช่คนโง่ ผู้แทนพุงโตแหกตาประชาชน ใช้เงินมาติดสินบนแล้วหลอกคนจนว่าประชาธิปไตย วรรคนี้หมายความว่าเป็นการใช้คำให้เห็นว่าถึงจะจนแต่ก็ไม่ได้โง่ ไม่รู้จักคำว่าประชาธิปไตย ประเทศกำลังพัฒนา จะเลือกใครมาควรต้องมีเป้าหมาย ผู้แทนบางคนมักใหญ่ มุ่งเอากำไรเมื่อได้เข้าในสภา ท่อนนี้ก็ยังมีความหมายกับการเมืองในปัจจุบัน การอธิบายถึงการเลือกผู้นำประเทศ หากได้คนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อประชาชน ก็จะทำให้ประเทศไม่เจริญ จากเนื้อเพลงในวรรคข้างต้นนะครับ หมายความว่าการเมืองในขณะที่เพลงนี้ออกมา มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในปลายเดือนมีนาคม สองห้าสามห้า พรรคสามัคคีธรรมได้รับเลือกเข้ามามากสุด เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ทำให้นายณรงค์ วงศ์วรรณ หัวหน้าพรรคจะได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรี ขณะที่พลเอกสุจินดาคราประยูรรองหัวหน้า ก็ประกาศกับสื่อหลายครั้งว่าจะไม่รับเข้าตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่โฆษกกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาได้ออกแถลงการณ์ว่านายณรงค์อยู่ในบัญชีดำของสหรัฐ เนื่องจากพัวพันกับนักค้ายาเสพติด พลเอกสุจินดาคราประยูรจึงรับเข้าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พร้อมกับวาทกรรม เสียสัตย์เพื่อชาติ
ล้างบางไปเลยล้างบางบางคนขอแรงคนจนให้เป็นคนล้างบาง ล้างบางไปเลยล้างบางบางคนขอแรงคนจนช่วยเป็นคนล้างบาง ผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการธุรกิจหลายคนนอกจากจะเข้ามาร่วมชุมนุมด้วยแล้ว ยังอนุญาตให้พนักงานในกิจการของตนเข้ามาร่วมชุมนุมด้วย บางรายจัดรถรับส่งไปจนถึงที่ชุมนุมเลย บางรายบริจาคเงินจำนวนมากเพื่ออาหารน้ำดื่มแจกผู้ร่วมชุมนุม แม้ว่าภายหลังจากที่เริ่มมีการปะทะกันในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อันทำให้คนชั้นกลางถอยออกไปจากที่ชุมนุม และพวกเขาก็ไปเคลื่อนไหวต่อในด้านการใช้เครื่องมือติดต่อสื่อสาร อาทิ โทรศัพท์ โทรสาร เพื่อต่อต้านการโฆษณาชวนเชื่อของสื่อฝ่ายรัฐบาล